อ๋อแม่วันนี้หนุมานออกมาได้นะเนี่ย อืมเดี๋ยวเราจะร่ำลา ร่ำลากันด้วยบทเพลงสะพานสายรุ้งเพื่อเชื่อมโยงทุกๆคนนะครับ